สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ อ่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเรื่องคุยเรื่องนิทานนะคะ คุณแม่ทุกวันจันทร์ค่ะ เวลาเดิมประมาณ สิบโมงนะคะ ปุ้ยจะมารีวิวหนังสือให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะวันนี้นะคะ รอบที่แล้วนะคะ คุณแม่บอกว่าได้ยินเสียงไม่ชัดนะคะ หรือว่าปากไม่ตรงเนาะ วันนี้นะคะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะแจ้งเข้ามานิดนึงนะจ๊ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะมาแล้วนะคะกับคุยเรื่องนิทานนะคะวันนี้ไม่มีขายของนะคะแต่จะมารีวิวนิทานใหม่ๆนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ชมกันนะคะแล้ววันนี้นะคะเรื่องเขาเด็ดมากๆเลยค่ะไม่ว่านะคะจะเป็นเรื่องนี้ค่ะแม่ขา ขอโทษนะคะโอ้โอลูกจ๋านะคะเป็นนิทานลูกรักค่ะนิทานลูกรักเรื่องนี้ค่ะโอ้โอลูกจ๋าน่ารักมากนะเดี๋ยวจะพรีวิวให้ดูก่อนนะคะก่อนที่เราจะอ่านไปด้วยกันนะคะหรือว่าเรื่องนี้นะคะคุณแม่ขา ทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็มค่ะตัวนี้เป็นงานสองภาษาด้วยเดี๋ยวพรีวิวให้ดูแป๊บๆก่อนนะคะกับคุยเรื่องนิทานว่าด้านในนะคะนิทานเป็นอย่างไรนะคะบ้านไหนนะคะยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะต่อไปค่ะต่อแถวอะไรนะนะคะวันนี้มีมาคุยกันสามเล่มค่ะฝากทักทายกันด้วยนะคะเริ่มเล่มไหนก่อนดีคุณพ่อคุณแม่เราอยากมีของแจกมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาของแจกให้ดีกว่าเนอะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะใครตอบถูกในเนื้อหาเรียกว่าเล่นเกมกันด้วยนะเดี๋ยวจะมีแจกของนะคะแก้วหยิบไอ้นี้ให้หน่อยดิเอาเป็น ทรี ดี ก็ได้เอาสักมาสักสามเล่มนะเป็นของแจกนะคะอะอยู่กันถึงท้ายคลิปนะคะฟังคำถามดีๆนะจ๊ะ วัน นี้ค่ะเล่มแรกนะคะใช่ใช่เดี๋ยวจะมีของแจกท้ายคลิปเออเอาเป็นเอาเป็นนิทานดีกว่าเออเอา counting อันนี้มาก็ได้ มีนิทานอันนี้ก็ I love mommy mommy กระต่ายเนี่ยอ่าเอาเล่มนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะใครคลิปมีแจกเล่มนี้สามรางวัลดีกว่านะจ๊ะถือว่านะคะมาร่วมสนุกกันนะแต่ว่าเป็นคำถามนะเราต้องให้แอดมินช่วยดูเนาะ <laughs> เออทีนี้มันยังไงล่ะถ้าเกิดว่าแอดมินช่วยดูเวลาตอบคำถามอะเอาตามความเห็นแอดมินนะว่าใครขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะเดี๋ยวนะ <laughs> สวัสดีค่ะนะเป็นท้ายคลิปนะคะเป็นท้ายคลิปนะตั้งใจฟังดีๆนะไม่บอกว่าไปด้วยกันนะคะเล่มนี้ค่ะโอ้โอลูกจ๋านะคะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะโอ้โอลูกจ๋าตัวนี้เป็นหนังสือออกใหม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะเป็นนิทานลูกรักค่ะด้านในนะคะเป็นนิทานคำกรนะคะโดยเฉพาะน้องศูนย์ถึงสามปีเล่มนี้เหมาะมากๆแล้วที่สำคัญนะคะเล่มนี้น้อยกว่าศูนย์ถึงสามปีเด็กชอบคือศูนย์ถึงหนึ่ง จุดห้า ขวบนะถึงขวบครึ่งนะคะเล่มนี้ดีมากๆจริงๆนะคะด้านในค่ะเขาเป็นคำกรอนแบบนี้ค่ะเราจะมาอ่านให้ฟังนะคะโอ้โอลูกจ๋าลูกหิวใช่ไหมแต่แม่แม่มาเร็วไว ให้นมกล่อมเหนะคะเป็นคำกรนะคะพอเพาะเลยนะคะแล้วรูปเขานะแม่เขาเห็นว่าเป็นเด็กเล็กอะเบบีนะคะใช้คำว่าโอ้โอซ้ำไปซ้ำมาค่ะโอ้โอลูกจ๋าเปียกฉี่ใช่ไหมผ้าอ้อมเปลี่ยนใหม่หน้าไม่เหย่เกเหมือนเพลงกล่อมเด็กมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะนะด้านในเนื้อหาดีมากค่ะ โอ้โอลูกจ๋าร้องไห้ทำไม ยุงกัดหรือไรปัดไกวอุ้มเร่ นะคะ โอ้โอลูกจ๋าหัวเราะอะไรเอิกอาร์กเสียงใสสุขใจยิ้มเพโอ้โหน่ารักมากนะเป็นคำกรซ้ำไปซ้ำมาเด็กๆก็ชอบค่ะและเป็นเรื่องราวสำหรับเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะน้องศูนย์ถึงประมาณสักขวบครึ่งค่ะชอบมากๆนะคะโอ้โอลูกจ๋าอิ่มแล้วใช่ไหม ยกลูกพาดไหล่เรอได้เอ๋เอ โอ้โอลูกจ๋าง่วงแล้วใช่ไหม ใส่เปแกว่งไกวหลับได้โอระเห โอ้โอลูกจ๋าปู่ย่าตายายห้อมร้อมมากมายลูกใครว้าเหว โอ้โอลูกจ๋ารักลูกหมดใจสุดขอบฟ้าไกลใหญ่สุดคะเนค่ะจบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเล่มนี้เห็นไหมคะแม่อ่านกันสนุกมากแล้วภาพข่าวปุ้ยจะมาเปิดให้ดูสวยๆแบบนี้เลยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเล็กๆนะคะการโอโอการโอลูกนะคะสำหรับเด็กนะคะในวัยศูนย์ถึงหนึ่งปีเวลาน้องนะคะเขาร้องไห้หรือเวลาเขาต้องการอะไรเฉพาะน้องศูนย์ถึงหนึ่งปีนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องเข้าไปดูแลเขาไปกอดไปโดยเฉพาะการปลอบโยนค่ะเพราะทำจะทำให้น้องๆนะคะเด็กๆคลายกังวลค่ะแล้วเขาจะเกิดความมั่นคงทางจิตใจโตขึ้นเขาก็จะมั่นคงทางอารมณ์นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะเหมาะมากนะสำหรับน้องศูนย์ถึงสามปีหรือว่าเรียกว่าสามารถเป็นหนังสือเล่มแรกของลูกได้เลยนะคะเพราะว่าเล่มนี้ค่ะเขาจะสร้างความอบอุ่นมั่นมั่นคงนะคะและปลอดภัยในใจให้ลูกค่ะโดยการโอ้โอค่ะ ชุดนี้มีสามเล่มนะแม่โอโอลูกจ๋า เล่มนี้นะจำชื่อเล่มไว้ดีๆนะเดี๋ยวท้ายเล่มนะคะมีแจกของนะอยากดูรีวิวเล่มไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะวันนี้จะให้ดูอ่านให้ฟังทั้งเล่มเลยนะจ๊ะแม่จ๋านะจำชื่อเล่มไว้ดีๆนะคะว่ามีเป็นอะไรบ้างนะไม่เห็นด้านในไหมภาพสวยแบบนี้เดี๋ยวปุ้ยให้ดูชัดๆนะคะภาพเขาจะเป็นคำกรสไตล์แบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยนะ เล่มนี้ค่ะเหมาะมากๆนะคะสำหรับเป็นนิทานเล่มแรกของลูก น้องเพิ่งคลอดเด็กเด็กเตรียมคลอดนะคะ หรือว่าเล็กๆเลยเด็กเดือนนะคะ เล่มนี้จะอ่านแล้วสนุกมากเหมือนอ่านไปขับกล่อมลูกไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยไปเล่มถัดไปสำหรับน้องโตหน่อยนะคะ แม่จ๋านะสำหรับเล่มนี้ค่ะทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็มค่ะ เล่มนี้โตขึ้นมานิดนึงค่ะสำหรับน้องนะคะ ที่เป็นไบลิงกัวหรือว่าอ่านได้ทั้งไทยภาษาอังกฤษ นะคะ ด้านหลังของเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่าไม่ใช่นิทานแล้ว <laughs> จะเป็นนิทานเป็นแบบความรู้นะคะ เป็นความรู้แต่ว่าเหมาะสำหรับเด็กเล็กนะคะ เหมาะสำหรับเด็กเล็กนะคะ เป็นความรู้แบบนี้เลยทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็มนะคะ เขาจะตอบให้เป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย บ้านไหนที่กังวลว่าภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ชอบอ่านเลยภาษาอังกฤษที่ไม่สละสลวยเล่มนี้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของต่างประเทศนะ ภาษาอังกฤษของเขาแกมมาแล้วคำพูดดูสละสลวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาอ่านต่อกันนะคะว่าทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็มทำไมนะ เขาจะตอบว่าอะไรคะ อ่านต่อไปนะ เพราะน้ำทะเลมีไอออนและแร่ธาตุจำนวนมาก เด็กๆก็เริ่มรู้แล้วนะว่า เออ รู้แล้วว่าทำไมน้ำทะเลถึงมีรสเค็ม ต่อไปค่ะ เขาก็จะเกิดความสงสัยใคร่รู้ต่อไปนะคะ ทำไมน้ำทะเลจึงมีไอออนแร่ธาตุจำนวนมาก ทำไมนะ เพราะไอออนแร่ธาตุมาจากน้ำในแม่น้ำที่ไหลสู่ทะเล เขารู้แล้วค่ะว่าน้ำในแม่น้ำทั้งหมดนะคะ เขาจะไหลสุดท้ายแล้วทะเลค่ะ ก็มาจากน้ำจากแม่น้ำนู่นนี่นั่นนะคะ ไหลลงทะเลค่ะ ทำไมแร่ธาตุเหล่านั้นจึงมาจากแม่น้ำล่ะ เด็กๆก็สงสัยต่อไป เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกมันอยู่ในน้ำฝน ซึ่งไหลจากแผ่นดินลงสู่แม่น้ำแล้วทำไมพวกมันจึงอยู่ในน้ำฝนล่ะ ทำไมนะ เพราะน้ำฝนได้ชะล้างเอาพวกมันมาจากหินบนพื้นที่สูงๆบนภูเขา แล้วทำไมน้ำในแม่น้ำถึงไม่เค็มล่ะ อ่ะถูกไหมคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจากฝนลงมาสู่ภูเขานะคะ แล้วก็มาสู่แม่น้ำ ทำไมมีแต่น้ำทะเลล่ะที่มันเค็ม แม่น้ำจะพัดเอาไอออนแร่ธาตุลงสู่ทะเลเสมอ ไอออนแร่ธาตุจำนวนมากจึงไหลไปรวมกันอยู่ในทะเล ลองชิมดูก็ได้นะ <laughs> ได้เลยในทะเลในประเทศไทยนะคะ แบบนี้ค่ะคุณแม่ค่ะเนี่ยใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำมันไหลตลอดเวลาค่ะ ไอออนและแร่ธาตุมันก็เลยไม่ได้อยู่กับที่น้ำก็เลยไม่เค็มนะคะ พอไหลสู่ทะเลมันก็ไปกองเป็นแอ่งอยู่ที่ทะเล ทำให้น้ำทะเลเป็นรสเค็มเด็กๆเขาจะได้ความรู้คู่ไปด้วยค่ะแต่ละเล่มเขาก็จะอ่านไม่ยาวแต่ว่าเขามีคำที่กระชับใจความได้ดีมากๆแล้วก็อ่านสนุกเด็กๆเขาได้ความรู้เชิงวิทยาศาสตร์เรื่องจริงๆเลยค่ะแล้วเขายังมีด้วยนะคะว่ามาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับน้ำทะเลกันเถอะไอออนแร่ธาตุคืออะไรนะคะเขาก็บอกว่าไอออนแร่ธาตุคือเศษหินที่มีประจุไฟฟ้าขนาดเล็กมากๆนะคะโอ้นะคะน้ำทะเลประกอบด้วยอะไร น้ำทะเลส่วนมากประกอบด้วยไอออนแร่ธาตุโซเดียมและคลอไรด์เรียกว่าเด็กๆได้ความรู้ครบเลยนะคะ น้ำเราจะดื่มน้ำทะเลได้ไหมเออนี่เป็นคำถามนะเราดื่มน้ำทะเลแทนน้ำเปล่าไม่ได้หรอเวลาเราติดเกาะนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เพราะในน้ำทะเลมีเกลือจำนวนมากเกินกว่าที่ร่างกายของเราจะจัดการได้โอ้อย่างนี้นี่เองนะคะเราจะทำเกลือทะเลได้อย่างไรเอามันมีเกลืออยู่นะเราทำได้โดยการต้มน้ำทะเลจนระเหยกลายเป็นไอและเหลือไว้เพียงผลึกสีขาวอ่าใช่เลยวิธีการทำนะคะทะเลมีขนาดใหญ่ขนาดไหน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำทะเลซึ่งมากกว่าพื้นดินกว่าเท่าตัวทะเลใหญ่มากๆนะคะ มีเกลือมากแค่ไหนนะอยู่ในน้ำทะเลในน้ำทะเลหนึ่งลิตรจะมีเกลืออยู่ประมาณหกช้อนชาโหเล่มนี้นะคะด้านในดีมากหรือบ้านไหนอยากอ่านภาษาอังกฤษก็ได้นะคะด้านหลังนะคะอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะเล่มนี้เรียกว่าให้ครบนะคะแล้วคำพูดของเขานะคะกระชับสั้นเด็กๆก็เข้าใจง่ายไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตนะคะเขาก็จะอ่านแล้วเข้าใจง่ายๆนะคะด้วยภาษาง่ายๆไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะบ้านไหนนะมองหาอยู่จะบอกว่าเล่มนี้แนะนำจริงๆนะคะเขาได้เชิงความรู้ด้วยนะคะภาพก็สวยแบบนี้เลยนะคะวันนี้ยังไม่ขายนะคะคุณแม่ขายยังไม่ขายนะจ๊ะคุณแม่ที่เข้ามาแล้วนะคะจำชื่อเอาไว้ด้วยนะว่าปุ้ยวันนี้อ่านนิทานให้ฟังเล่มไหนบ้างนะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะเรามีของแจกนะคะมีของแจกคือตัวนี้สำหรับใครที่ตอบถูกนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งเนอะถือว่ามาร่วมสนุกกันดีกว่านะมีใครสนใจบ้างไหมคะเสียงไม่ตรงกับภาพอีกแล้วอะแก้ว อะเป็นอีกแล้วเหรอเออใช่เป็นมาหลายเป็นมาสามอาทิตย์แล้วนะคะเสียงไม่ตรงกับภาพใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องเทสกันก่อนเนาะ เนาะว่าจะเป็นที่ระบบว่าเป็นอะไรนะคะแม่ขอไปอีกเล่มหนึ่งนะคะจำจำชื่อเล่มไว้นะคะ ใครอยากอ่านเล่มไหนนะคะแจ้งเอาไว้ได้นะเดี๋ยววันจันทร์หน้านะคะเอามาให้นะ ปัญหาเรื่องเสียงไม่ตรงกับภาพเดี๋ยวขอกลับไปแก้ไขนะคะคุณแม่ขาวันนี้นะคะมีอีกเล่มหนึ่งนะคะต่อแถวอะไรกันนะนะคะอยากดูด้านในก่อนไหมวันนี้มีแค่สามเล่มเนาะ ทุกวันจันทร์นะคะ คุณแม่ขาเราจะมีรีวิวนิทานแบบไม่มีขายของ แต่ว่าจะพยายามหาหนังสือมาแจกทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแจกเริ่ม I love Mommy นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อแถวอะไรกันนะ เรียกว่าเป็นหนังสือที่ไม่ได้มีเนื้อหาเยอะนะคะ ไม่ได้มีเนื้อหาเยอะ แต่ว่านะคะมันเป็นภาพหนังสือภาพที่น่ารักมากๆนะคะ วันนี้จะอ่านให้ฟังยังไงเนี่ย เดี๋ยวอ่านฟังก่อนก็แล้วกันเนาะ จะได้นะคะ จะได้คุยกันต่อเรื่องนิทานนะคะ ต่อแถวอะไรกันนะ กรุณาเข้าแถวรอบางบ้านนะคะ แจ้งว่าบางบ้านเรารู้สึกว่าเด็กๆอ่ะไม่ยอมจะเข้าเข้าแถวเลยนะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะรอ เขาไม่ได้ไม่แบบไม่ได้ใจร้อนไม่ได้เลย คือเขาไม่รู้ว่าการอยู่ในสังคมนะคะ มันจะต้องรอการเป็นลำดับลำดับค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนสัตว์ตัวต่างๆ แบบนี้แม่ดูเขาจะมีหน้าที่น่ารักมาก ตื่นเต้นเนาะ เนาะ อ่านตัวแรกจิ้งจกนะคะ สัตว์เขาจะมีหลายตัวมากนะคะ อันดับแรกเลยเขาจะมีลำดับด้วยนะ เริ่มตั้งแต่ สี่สิบเก้า เจ้าจิ้งจกนะคะ แม่เขาอยู่หลังสุดเลย ลำดับที่ สี่สิบเก้า เขาบอกว่าตื่นเต้นเนาะ เนาะ หนึ่งสองหนึ่งสอง สุดยอด มากันเยอะแยะ เป็นแบบนี้ประจำแหละ ต่อแถวอะไรกันนะ อ้าว เธอไม่รู้หรอ เหม็น ขอโทษ กรุณาเข้าแถวตามลำดับนกบอก สัตว์แต่ละตัวนะแม่เขากำลังเข้าแถวกันค่ะ ตั้งแต่ลำดับที่ สี่สิบเก้า แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะ หน้าที่สองเขาก็ยังเข้าแถวกันอยู่ค่ะ แต่ว่าเข้าต่อแถวกันทำไม เด็กๆก็สงสัยนะคะ แข่งกันในตำนานเลย แรคคูนชนะ หมาจิ้งจอกแข่งกันอ่ะ ระหว่างต่อแถวนะคะ เขาเล่นกันแบบนี้นะ ภาพก็จะน่ารักมาก ไม่ดูเขาเล่นกัน แล้วก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นว่าเขาต่อแถวกันทำไมนะ หน้าถัดไปนะคะ ถึงลำดับที่ ยี่สิบห้า แล้ว เขาจะบอกว่าที่แคบจัง โอ้ย ตรงโน้นมันเว้นว่าง แต่ก็อยากขยับหรอกนะ ทำไมแกะไม่ขยับล่ะ ขยับไปชิ้นในหน่อย ลำดับต่อไปนะคะ ลำดับที่ ยี่สิบสอง นะคะ อดทนอีกนิดนะครับ อดทนอีกแล้วหรอ เขาก็ต่อแถวไปเรื่อยๆค่ะ ลำดับที่นะคะ สิบเจ็ด มาเล่นต่อคำกันเถอะอ่ะ อยู่ในแถวมันน่าเบื่อนะคะ เริ่มจากลามะ มะละกอ กวางตอบว่ากออะไร กอริล่า กอริล่าตอบว่า ลาลาลา ลาก่อน ก่อนอะไร ก่อนนอน นอนอะไร นอนหลับ หลับตา ตาตุ่ม เอาคิดไม่ออกแล้วครับ สุดท้ายแล้วแม่ถึงแล้วค่ะ ถึงลำดับที่แปดแล้ว เขาต่อแถวอะไรกันนะคะ แม่จ๋านะ เด็กๆเขาจะได้รับความตื่นเต้นค่ะ แล้วก็บรรยายไปด้วยว่า เอ้ย มันจะเขาก็จะตื่นเต้นไปด้วย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นี่ลำดับที่หกแล้วค่ะ ลำดับที่ห้านะคะ เจอหรือยังคะ ลำดับที่สี่ ที่ส มลำดับที่สองอุ้ยจะถึงหัวแถวแล้วสอง หนึ่งแล้วเขาก็จะตื่นเต้นไปว่าอุ้ยต่อแถวอะไรกันนะสุดท้ายแล้วค่ะเขามาแล้วค่ะเขาก็จะเฉลยด้านหลังค่ะคุณแม่ขาเล่มนี้นะคะเฉลยด้านหลังแบบนี้ต่อแถวอะไรกันนะรู้หรือยังค่ะว่าต่อแถวอะไรกันต่อแถวบนตัวคุณปาวานนั่นเองค่ะแล้วก็จะขยายได้แบบนี้เลยนะอ่ะหนึ่งสองสามปาวานกระโดดน้ำต่อแถวดำน้ำนี่เองนะคะเล่มนี้นะเป็นหนังสือที่ ภาพ ภาพเยอะแต่ว่าตัวหนังสือน้อยนะแม่ภาพเยอะแต่ว่าตัวหนังสือน้อยเรียกว่าดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะคุณแม่ขานะอ่ะคุณแม่วันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วสามเล่มเป็นยังไงบ้างได้ดูรีวิวสามเล่มบ้างสามเล่มแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมีคำถามนะคะว่า <laughs> เป็นสาม สามลำดับสามคนแรกนะเดี๋ยวแก้วแคปไว้เนาะสามคนแรกที่ตอบนะตอบคำถามนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปุ้ยจะมีแจกเล่มนี้ฟรีนะคะขอบคุณนะคะที่มาดูเรื่องคุยเรื่องนิทานกันนะแม่นะจะมาทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะมากันแวบๆนะคะเรียกว่ามาหาลูกเพจนะคะมาหาลูกเพจนะคะเดี๋ยวจะมีคำถามเล่มนี้จะแจกฟรีนะคะ I love my mommy ค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นบอร์ดบุ๊กที่น่ารักน่ารักเลยเดี๋ยววันนี้นะคะแจกฟรีให้เลยนะคะคุณแม่ขานะคุณแม่พร้อมหรือยังคะสำหรับคำถามนะคะใครพร้อมแล้วนะพิมพ์มาหน่อยเนอะจะได้มีทำจะได้แจ้งคำถามได้นะอ่ะคุณแม่พร้อมกันหรือยังนะคะพร้อมกันหรือยังนะคะวันนี้แจกฟรีเล่มนี้ค่ะน่ารักมากนะคะ I love my mommy นะคะมีของนะอ่ะเป็นเรื่องราวนิทานภาษาอังกฤษนะจ๊ะพร้อมกันหรือยังคะพิมพ์กันมาหน่อยเนอะพร้อมไหมเอ่ยนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วแจ้งกันมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะพร้อมกันหรือยังถามแล้วนะ <laughs> เสียงไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวต้องไปเสียงไม่ตรงมาสามอาทิตย์แล้วเดี๋ยวต้องให้ฝ่ายเทคนิคมาดูแบบจริงๆจังๆนะคะเสียงไม่ตรงนะ อ่ามาแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะแจกเล่มนี้ฟรีนะไม่มีค่าส่งนะคะคนที่ปุ้ยเรียกชื่อนะคะสามท่านนะ ที่ตอบถูกสามลำดับคนแรกนะคะก็จะได้เล่มนี้ไปนะคุณพ่อคุณแม่ขานะวันนี้ถามนะคะคำถามคือตึงตึงตึงไม่ได้ใช้นานนะมันหน่อยติ้งติ้งติ้งนะอ่ะคำถามนะคะคือวันนี้นะคะปุ้ยเล่าไปทั้งหมดสามเรื่องนะคะสามเรื่องนะคะเล่าเรื่องนิทานคุณพ่อคุณแม่ชอบเล่มไหนที่สุดนะคะชอบเล่มไหนที่สุดนะคือเป็นความคิดเห็นเลยแบบว่าเออเหมาะกับวัยลูกเราหรืออะไรไม่เป็นไรนะพิมพ์มาได้เลยนะว่าชอบเล่มไหนที่สุดนะคะที่เล่าไปแล้วสามเล่มนะคะวันนี้นะคะจะได้รับรางวัลนะสามคนแรกเดี๋ยวจะแจ้งชื่อในไลฟ์เลยนะคะ เออมันมันมันจะช้ากว่านิดนึงนะนะสามคนแรกนะคะที่น้องแก้วแคปเอาไว้นะคะก็จะได้รับเล่มนี้ไปฟรีๆนะคะ I love my mommy นะคะะมีใครตอบเข้ามาหรือเปล่านะคะพิมพ์ตอบเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะใครจำชื่อแล้วกันได้ไหม สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะชอบเล่มไหนมากที่สุดนะคะสามคนแรกนะคะจะได้เล่มนี้นะคะไปฟรีๆเป็นบอร์ดบุ๊กด้วยนะคะมีพิมพ์เข้ามาหรือเปล่าอ่ะมีกดไลค์เข้ามาแล้วนะ แต่มีพิมพ์เข้ามาหรือเปล่าเอ่ยถ้ามีพิมพ์เข้ามานะคะได้ดูตั้งแต่แรกหรือเปล่าเออมันย้อนหลังไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ต้องแบบว่าคนดูจริงๆอ่ะ แถม <laughs> เอาออกไว้แล้วด้วยจริงๆ <laughs> ไม่บอกว่ามาดูทีหลังนะเอามีคนพิมพ์เข้ามาไหมถ้าไม่มีนะยกยอดไปรอบหน้านะ <laughs> เดี๋ยวรอนะจ๊ะรอนะจ๊ะเพื่อเสียงไม่ตรงนะว่าวันนี้นะคะรีวิวไปสามเล่มนะคะชอบเล่มไหนที่สุดนะคะชอบเล่มไหนที่สุดนะอ่ะมีพิมพ์กันเข้ามาไหมยังไม่เห็นความคิดเห็นนะคะรบกวนพิมพ์กันเข้ามานิดนึงนะจ๊ะ อ่า อ่ะมาคุณปริชาติยังไม่ถูกนะวันนี้นะคะยังไม่มีนิทานแล็บที่รีวิวไปนะจ๊ะยังไม่มีรีวิวไปนะคะในสามเล่มนะ <laughs> ยากเนาะคำถามวันนี้นะจ๊ะอ่าอ๋ออ๋อลูกจ๋าคุณประคองค่ะรับไปเลยนะคะเล่มนี้คุณประคองเดี๋ยวแก้วเอ่ออะไรนะทักแชทไปนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทักเข้ามาเราทักไปไม่ได้อ่าคุณหญิงวันนี้ยังไม่มีนะคะสำหรับโปสเตอร์พูดได้นะคะที่รีวิวที่รีวิววันนี้นะคะสอบถามว่าคำถามนะคือที่รีวิววันนี้นะคะสามเล่มชอบเล่มไหนที่สุดนะคะไปแล้วนะคุณประคองนะจ๊ะ คุณประคองนะทักแชทเข้ามาเลยคุณประคองเปลี่ยนเหล็กนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เนอะมาแจ้งที่อยู่ได้เลยนะเดี๋ยวรับนิทานเล่มนี้ไปฟรีเหลืออีกสองท่านเหลืออีกสองเล่มนะใครจำได้ไหมว่ามีเล่มไหนบ้างนะคะมีเล่มไหนบ้างนะเอออ่านะคะที่รีวิวไปนะคะเหลืออีกสองท่านนะใครนะคะที่ดูนะคะว่ามีทั้งหมดสามเล่มที่รีวิวไปวันนี้นะคะชอบเล่มไหนที่สุดนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งเข้ามาไม่ได้ว่าแบบว่าชอบเล่มไหนคือตอบเข้ามาแล้วจะได้เล่มนี้ไปฟรีนะเป็นคำถามนะคะไฮไลท์หลังจากเล่าเรื่องนิทานนะจ๊ะใครมาดูแล้วฟังนะที่เราอ่านแล้วชอบเล่มไหนนะแจ้งเข้ามาให้เราหน่อยว่าชอบเล่มไหนนะค่ะได้ไปแล้วนะคะคุณประคองนะคะอย่าลืมนะทักแชทมายัง มายังคุณประประคองนะคะเปลี่ยนเหล็กแล้วทัก อ่าอ่า นะทักแชทมายังเอ่ยอ่ะคนอื่นเหลืออีกสองรางวัลนะให้ไปเลยสามเล่มนะคะให้ไปเลยนะคะอีกสองท่านนะคะ อ่ะใครยังไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะคะยังไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะจ๊ะแม่จ๋านะ อ่ะวันนี้นะไม่มีจะยกยกยอดไปคราวหน้านะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกันนะจ๊ะอย่าอย่าลืมนะจ๊ะกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกวันจันทร์นะคุณแม่ค่ะทุกวันจันทร์นะคะจะมีนะจะมีนะคะคุยเรื่องนิทานคือยังไม่ขายเนอะเราจะมาอ่านนิทานให้ฟังกันแบบนี้นะทุกๆวันจันทร์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋านะแล้วก็ติดตามกันประมาณสิบโมงนะโบมีทักแชทมาไหม ยังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเคยซื้อเหรอ <laughs> อ่าอ่าบางทีป่าจะไม่ตรงอ่ะนี่ปักหมุดให้เลยปักหมุดไว้ก่อนนะอืมนะจ๊ะทักมาได้เลยนะจ๊ะ อ่าวันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะอีกสองรางวัลเดี๋ยวยกยอดไปคราวหน้าวันจันทร์หน้านะคะยังไม่มีใครตอบ